โอเคครับสวัสดีคุณพี่กูเองนะครับผมที่เกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับช่วงต้นเนี่ยจริงๆอ่ะผมมีการบอกเลเวลไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปช่วงต้นเนี่ยมีการเสียหายนะครับและเลเวล unit ผมเนี่ยก็ไปไกลแล้วนะครับผมจะขึ้นเลเวลโชว์ตรงนี้ไว้ให้นะครับในเวลานั้นนะผมใช้เลเวลเท่าไหร่ตามนี้นะครับผมนะโอเคมาเราจะมาลุยกันกับ
Okay.
Manic Mohawk กันนะครับผมนะแม่เสียดายผมแมวผมปกติบวก9นะครับ เดี๋ยวรอก่อนเล่นจบก่อนถ้าแบบสุ่มมาได้บวก10เป็น double Mohawk กันเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลุยกันนะกับ Manic Mohawk อันนี้ผมต้องเล่นผ่านแคตามีนนะซึ่งของที่เอาไปเนี่ยผมแนะนำเป็น Cat CPU แล้วก็ sniper แค่นั้นเองนะครับผมนะโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมโอเคเริ่มเกมมาปิด Cat CPU นะครับผมนะและเพื่อความง่ายเนี่ยคุณสามารถปิด sniper ด้วยก็ได้นะครับผมนะทีนี้เราจะใช้วิธีใกล้เคียงกันกับตอน Crazed Cat นะครับผมนะก็คือการ stack Cyberpunk นั่นเองนะครับผมนะผมแนะนำว่าควรเป็น Cyberpunk นะเพราะว่ามันจะช่วย slow ด้วยนะไม่จำเป็นต้องอัพ talent ก็ได้นะขอแค่เปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยก็มีความสามารถ slow แล้วนะครับแค่ว่าอาจจะ slow น้อยกว่าถ้าเทียบกับคนที่อัพ talent อัพความสามารถไปแล้วนะครับผมซึ่งให้เราเนี่ยล่อศัตรูมาที่หน้าฐานของเราแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยกดเติมแมวยางลบหรือ Crazed Wall Cat ก็ได้นะครับค่อยๆเติมมาพยายามอย่าให้มันต่ำกว่า3ตัวนะครับผม
Okay.
แล้วก็อย่ากดเยอะไปด้วยนะเพราะพวกนี้เนี่ยเป็นศัตรูที่เลเวลน้อยนะครับผมนะถ้าเกิดตีไม่กี่ทีเนี่ยมันก็ตายแล้วนะครับเราพยายามล่อมันอย่างเงี้ยให้นานที่สุดซึ่งอย่างที่คุณเห็นนะไอตัว Cyberpunk เนี่ยจะไม่สามารถตีมันได้เนาะเพราะว่าระยะการยิงเนี่ยมันไกลแน่นอนว่าในระหว่างนี้คุณสามารถอัพกระเป๋าตังค์ได้เลยนะครับเต็มที่เลยนะอัพ max ไปเลยก็ได้นะครับยิ่ง max ยิ่งดีนะเพราะเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยเราจะเปิด CPU กันนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดศัตรูมันเยอะเกินไปเนี่ยก็ระวังตัวยางลบตายนะครับถ้าแมวยางลบตายเนี่ยก็ใช้ปืนใหญ่ยิงกวาดไปได้นะครับผมก็จะเคลียร์ได้หน่อยนะซึ่งศัตรูส่วนใหญ่เนี่ยจะทนการโจมตีได้นะการ knockback ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเรียกแมวยางลบมาเติมเพื่อป้องกันต่อไปได้นั่นเองนะครับผมโดยด่านนี้จะมีตัวอันตรายอยู่2ตัวนะครับก็คือ Master A นะครับที่เป็นตัวชะมดนะครับจะยื่นลิ้นโจมตีจากระยะไกลนะครับส่วนอีกอันนึงอ่ะเป็นหมีนะครับผมซึ่งหมีเนี่ยก็ตีแรงแล้วก็ตีกวาดด้วยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแมวที่ตีระยะไกลกว่าอโฟไดหรือเปล่าหรือว่าในระยะเท่ากันนะคือผมมีแค่นี้นะครับก็เลยใช้เท่านี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมว่าก็ยังพอสู้ได้นะด้วยการที่เราทำ damage ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเปลี่ยนอโฟไดเป็นอูรุนก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยถ้าเทียบแล้วนะหรือถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีคำแนะนำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเผื่อคนไหนอาจจะมีแมวแนะนำหรือว่าวิธีการต่อสู้หรือว่าเทคนิคต่างๆในการต่อสู้กับ
Okay.
Manic Mohawk เนี่ยก็บอกไว้ได้เลยนะครับผมนะผมยินดีฟังนะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านโดยใช้วิธีอะไรนะครับผม แต่เหมือนที่เคยแบบฟังมาเนี่ยมันมีวิธีการถ่วงเวลานะครับจนมิเตอร์ไซเนี่ยเต็มแผนที่ด้วยนะไม่รู้จริงไม่จริงยังไงนะเพราะผมเองก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับผมโอเคหลังจากที่เราถ่วงเวลาจนสามารถเรียกไซเบอร์พังได้นะครับผมทีเนี้ยจำนวนศัตรูที่มันกันเอาไว้เนี่ยจะเริ่มน้อยเลยเห็นปะ ทีเนี้ยเราจะเริ่มค่อยๆดันเข้าไปด้านหน้าเนี่ยเยอะขึ้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าแมวไซเบอร์พังของเราเนี่ย cooldown ประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าเกือบเต็มแล้วนะครับผมนะจริงๆเราสามารถ push ดันได้เลยเหมือนกันนะครับผม โอเคทีนี้ตอนนี้กระเป๋าทุกคนน่าจะเต็มกันแล้วนะครับผมนะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะเตรียมดันแล้วนะครับผม มาฮะ ทีนี้เนี่ยระยะการยิงของไซเบอร์พังเนี่ยมันจะพอดีกับศัตรูแล้วนะครับผมคือไม่สามารถยิงฟรีได้อีกแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมตัวบุกกันเลยนะครับผม โชคดีหน่อยนะที่บอสด่านเนี้ยมันจะยังไม่ออกมาตราบใดที่เรายังไม่ตีฐานนะครับผม โอเคทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรียกตัวต่อสู้มานะครับแล้วก็เรียกมิชิวออกมานะครับผมเรียกไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วส่วน Cat CPU เนี่ยรอจนกว่าเราจะเริ่มได้เงินนะครับพอเริ่มได้เงินแล้วเนี่ยก็ค่อยเปิดนะครับผมแนะนำว่าให้มากกว่าสัก 5,000 เนี่ยคือกำลังดีนะครับผมนะ มาแล้ว โอเคครับมาเปิด Cat CPU ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดแมวแพงๆมัน cooldown เนี่ยมันก็จะไล่กดแต่พวกมิดชิลราคาถูกนะครับผมนะซึ่งผมคิดว่าไซเบอร์พัง3ตัวเนี่ยกำลังดีเลยนะที่จะสามารถจัดการแนวหลังได้แล้วก็ทำ damage ใส่ตัว Manic Mohawk นะครับจริงๆถ้ามีอุลลุนผมก็ว่าดีนะ เพราะแบบตอน Manic Eraser ก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ซึ่งในตี้ของผมอ่ะอย่างที่คนรู้แหละครับก็จะมีเครบามุดแล้วก็เทโกลูก้าร่าง2เนี่ยคอยทำ damage นะครับหรือถ้าเกิดโชคดีจริงๆเนี่ยอโฟไดของผมเนี่ยก็สามารถหลอยฐานได้บ้างนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันไปใกล้ฐานมากๆนะ ซึ่งบามุดเนี่ยจะตายบ่อยมากนะเพราะนั้นคุณอย่าซีเรียสนะครับ บามุดเนี่ยระยะยืนเนี่ยมันแพ้ตัวมาเตอร์เอนะมาเตอร์เอมันตีไกลกว่ามากฮะ ถ้าบามุดเลเวลไม่ถึง30เนี่ยก็จะลำบากมากๆนะมันอาจจะตายเร็วกว่าที่อยู่ในวิดีโอมากๆนะครับผมนะ โอเคซึ่งเทโกลูก้าเนี่ยก็คอยตีนะครับทำ damage ได้อยู่นะ ดีนะที่บอสมันยื่นหน้าพอสมควรนะครับก็เลยแบบพอหลอยทำ damage ได้ดีมากนะครับแต่ damage ยังไม่ถึงแสนนะเห็นน้องหลายคอมเมนต์อ่ะบอกว่าโอ้พี่ตัวนี้มันตีเป็นแสนเลยอันนี้ผมเลเวลแค่18นะครับเลเวล18เนี่ย damage ยังไม่ถึงแสนนะครับผมแต่ก็แรงแหละน่าจะแบบ 7-8 หมื่นนะครับถ้าผมเดาๆนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สุดแบบที่น้องๆคาดหวังไว้นะครับแต่ถ้าเกิดคีเนี่ย damage อะไรก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่คีก็แค่ 10% นะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ถ้าคีก็ถือว่าโชคดีไปนะ ตายยังเนี่ยบางเนี่ยตีนานแล้วนะ โอเค เรียบร้อย Uber Carry ครับบอกเลยจังหวะนี้นี่ถ้าไม่มีพวก Uber ขนาดนี้เนี่ยผมอาจจะมาไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับผมฮะแล้วก็ไซเบอร์พังเลยนะครับโอ้ถ้าไม่มีไซเบอร์พังนะด่านนี้ผ่านไม่ได้จริงๆนะครับบอกแล้วมนุษย์ฉันน่ะสุดยอดเก่งจริงเก่งจริงรอบนี้ยอมรับเลยขอยอมรับเลย yes โอ้โห Crazed Cat True Form ครับผม มาครับ เยี่ยม Manic Mohawk ครับผม ได้ True Form 2ตัวแล้ว อย่างแจ่มอะเอามา ดูสิว่า 5 อันเนี้ยจะได้แมวธรรมดาสักอันไหมนะครับ ถ้าได้คือเรียบร้อย part นี้ double แมวแน่นอน เยี่ยม เรียบร้อยฮะ เยี่ยม เอาอ่ะ part นี้ผมได้ Mohawk double Mohawk กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ เรียกว่าน่าจะช่วยเราได้ในอนาคตมากๆนะครับ ใน Into the Future 2 หรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ โอเค เอาว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าชอบไปดูกดไลค์ subscribe ด้วยเหรอคอได้วิดีโอสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม